คนธาตุดินขายสินค้าอะไรดี
เจอกันอีกนานๆ ชอบกดไลค์ พบกันอีกเลือก See First เพจฮวงจุ้ยออนไลน์ และ Subscribe กดกระดิ่งติดตาม YouTube อาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะคะ
นะวันนี้นะก็ยังวนเวียนกันอยู่ในส่วนของอาชีพที่เหมาะกับคนแต่ละธาตุนะเพราะฉะนั้นในส่วนของคนธาตุดินขายสินค้าอะไรถึงจะดีนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ย้ำบอกก่อนแล้วกันนะในส่วนของการที่จะรู้ว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนธาตุอะไรหรือธาตุที่ส่งเสริมด้านโชคลาภเนี่ยของเราแต่ละคนเนี่ยเป็นธาตุอะไรนะจะรู้ได้ก็คือหนึ่งเลยในส่วนของผมก็คือในส่วนของการจัดฮวงจุ้ยเคสที่จัดฮวงจุ้ยนะที่ผมดูแลอยู่ผมก็จะสอนให้คุณทั้งหมดเลยนะว่าตัวคุณเนี่ยมีธาตุส่งเสริมอะไรบ้างและทำอย่างไรนำธาตุเหล่านั้นนะมาใช้กับชีวิตของคุณได้อย่างประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว กับสองนะโรงเรียนคอร์สออนไลน์ในส่วนของคอร์สปรับดวงให้รุ่งพุ่งสู่ความสำเร็จและในส่วนของคอร์สนี้ผมก็จะสอนหมดเลยนะแล้วก็จะแจกแจงให้ด้วยว่าตัวคุณเนี่ยมีธาตุอะไรที่ส่งเสริมดังนั้นในวันนี้นะเรามาในส่วนของกลุ่มของคนธาตุดินขายอะไรถึงจะดีนะกลุ่มธาตุดินแน่นอนนะตัวสินค้าหรือตัวอาชีพที่เหมาะกับคุณนะหนึ่งเลยนะสิ่งที่คุณจะต้องหาให้ได้ก็คือสินค้านั้นต้องสามารถจับต้องได้นะความหมายของมันคือเขาเรียกว่ามันไม่ลื่นถ้าอย่างในส่วนของของเหลวอันนี้คือลื่นมือในส่วนของคนธาตุดินสามารถจับต้องได้ซึ่งมองดูสินค้านะแทบจะทุกอย่างบนโลกใบนี้เหมาะกับคนธาตุดินเลยฮะไม่ว่าจะเป็นปากกาสมุดทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้าของตกแต่งบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณสามารถจับต้องได้แต่ถ้าคุณอยากให้เรียกเฉพาะเจาะจงเข้าไปอีกนะให้เหมาะกับคนกลุ่มธาตุดินมากขึ้นที่นอกเหนือจากสิ่งที่จับต้องได้นะในส่วนนี้คุณต้องดูเพิ่มขึ้นมาคือในส่วนของตัวสินค้านั้นวัสดุของมันควรทำจากดินหินทรายนั่นเองถ้ายิ่งเป็นพวกเครื่องปั้นดินเผาพวกเซรามิกพวกนี้เหมาะกับคนธาตุดินมากเรียกว่าถ้าคุณจับสินค้าพวกนี้นะมาเป็นอาชีพได้และคุณมีการตลาดที่เหมาะสมกับยุคสมัยปัจจุบันผมเชื่อนะว่ากลุ่มคนธาตุดินเนี่ยสามารถที่จะร่ำรวยกับสินค้าพวกนี้ได้อย่างรวดเร็วนะเพราะฉะนั้นในส่วนของทำไมคนเราเนี่ยต้องทำงานให้เหมาะกับดวงคุณเคยเห็นไหมว่าคนขายสินค้าเหมือนกันแต่รวยไม่เหมือนกันทั้งๆที่การตลาดก็ดีเหมือนกันทำเลก็ดีเหมือนกันในส่วนของตัวสินค้าก็คุณภาพดีเหมือนกันแต่ทำไมรวยไม่เท่ากันก็ส่วนหนึ่งเลยนะคืออาชีพไม่ตรงกับดวงคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆนะว่าทุกวันนี้คุณทำอาชีพเนี่ยตรงกับดวงหรือเปล่าสังเกตง่ายๆเลยถ้าคุณทำมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วคุณยังไม่เคยจับหรือไม่เคยใกล้เคียงกับคำว่ารวยเข้าข่ายแล้วว่าสินค้าหรือธุรกิจนั้นไม่เหมาะกับดวงนะหรือสองนะถึงคุณจะหาเงินได้เยอะแค่ไหนแต่ปัญหารุมเร้าคุณอยู่ตลอดเวลาแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกส่วนนี้หายส่วนนั้นมาส่วนนั้นมาส่วนนี้ก็หายไป เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่างานหรือธุรกิจนั้นไม่เหมาะกับดวงเพราะฉะนั้นในกลุ่มของคนธาตุดินนะอย่างที่บอกไปจับต้องได้ก็เหมาะแล้วแต่ถ้าอยากให้เหมาะกว่านั้นนะคือจับต้องได้แล้ววัสดุต้องมาจากพวกดินหินทรายนะจะเป็นเซรามิกก็ดีหรืออะไรก็ได้กลุ่มนี้ยิ่งเหมาะกับคนธาตุดินเข้าไปอีกหรือจะเป็นกลุ่มของพวกอสังหาริมทรัพย์ก็เหมาะกับคนธาตุดินเหมือนกันแต่เขาเรียกว่าในส่วนของคนกลุ่มธาตุดินนะจุดแข็งของคนกลุ่มนี้เลยนะคือเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความหนักแน่นทำอะไรก็จะมั่นคงยึดอยู่เส้นทางที่เราเนี่ยจะไปนะหรือเป้าหมายที่เราตั้งไว้กลุ่มคนธาตุดินเขาเรียกจะเป็นคนที่ดูแล้วเขาเรียกว่ามีความมั่นคงกับเป้าหมายที่เราวางไว้นะข้อเสียของคนธาตุดินนะเขาเรียกว่าไม่ทันคนไม่ทันยุคไม่ทันการด้วยดังนั้นในกลุ่มนี้เขาเรียกว่าในส่วนการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยนะคนที่ธาตุดินส่งเสริมเนี่ยเขาเรียกว่าก็ต้องระมัดระวังแต่ยังไม่ถึงกับขนาดว่าปรับตัวกันไม่ทันเพียงแต่ช้าหน่อยนะแต่ในกลุ่มนี้เขาเรียกว่า ถ้าคุณทำงาน ไปเรื่อยๆนะงานที่เหมาะกับคนธาตุดินแล้วนะทำไปเรื่อยๆแล้วคุณปรับกลยุทธ์การตลาดของของคุณนะให้เข้ากับยุคสมัยผมเชื่อว่ากลุ่มคนธาตุดินเขาเรียกว่าคุณจะร่ำรวยได้อย่างเสถียรนะเขาเรียกว่าร่ำรวยได้อย่างมั่นคงเพราะกลุ่มนี้เขาเรียกว่าการจะก้าวไปแต่ละก้าวเนี่ยเขาเรียกต้องมีความมั่นใจฉะนั้นกลุ่มนี้อย่างเดียวเลยนะที่ต้องระวังคือการปรับตัวให้ทันทั้งยุคสมัยและก็คนนะฉะนั้นฝากไว้นะกับบทความและความรู้ดีๆที่พร้อมเสิร์ฟให้คุณในทุกๆวันนะและอย่าลืมนะฝากติดตามผมทุกๆช่องทางเลยนะครับแล้วเรามาเป็นครอบครัวแห่งความเฮงร่วมกันเพราะความเฮงไม่เคยรอใครรีบแก้ไขก่อนสายเกินสวัสดีครับ